เนี่ยผมตกใจมากเลย แม่งได้ห้าร้อยสิบแปดบาท ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเท่าไหร่หกร้อยกว่าบาท คือก็เข้าใจได้ วันนี้ก็อยู่กับ Oak Land Ep สอง ซึ่ง อี พี นี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก นอกจากหาเงินครับ กับความเข้าใจในตัวเกมนะ คือตอนเนี้ยผมยังไม่ค่อยเข้าใจในเกมเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะศึกษาสักนิดหนึ่ง ซึ่งไอ้ศึกษาเนี่ยไม่ได้ไปดู YouTube หรือไปหาวิธีนะครับ คือเล่นเองนะ เริ่มต้นมาผมก็ไปร้านค้านะ เพื่อที่จะไปซื้อสิ่วมานะครับ ซึ่งไอ้สิ่วเนี่ยมันเอาไว้ทำให้ปรับขนาดหินนะครับ คือตอนเนี้ยมันเอาใส่เครื่องไม่ได้ไป ถ้าหินก้อนใหญ่อะมันใส่เครื่องไม่ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราใช้เนี่ย มันทำให้หินอะมันก้อนเล็กลงใช่ไหม ซึ่งเงินที่ได้อะมันก็น้อยลงด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเอาไว้ปรับขนาดจริงหรือเปล่า คือถ้าสมมติเราได้เครื่องดีมา ไม่ว่าหินขนาดไหนก็ตามมันใส่ได้หมดเลยครับ จากนั้นผมก็ได้ลองเอาไปใช้นะครับ ซึ่งมันปรับขนาดตามที่คิดไว้ แต่เงินที่ได้อะมันก็ลดลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าเงินลดลง และตอนขนแร่ตอนแรกที่คิดไว้ใช่ไหม คือจะหยิบแร่ลงมาทีละก้อนใช่ไหม แต่ผมก็นึกอะไรดีๆขึ้นมาได้ครับ ก็คือขี่รถไปไว้ใกล้ๆกับเครื่องใช่ไหม จากนั้นเราก็ค่อยไปกด respawn รถครับ แล้วค่อยขี่ไปจอดตอนที่เราให้แร่มัน ขนขึ้นไปบนรถเลยเงี้ย มันจะดีกว่าเว้ย ซึ่งพอผมมาลองใช้จริงใช่ไหม คือไอซิลเนี่ย มันก็ใช้ได้ดีพอสมควร แต่ ก็นั่นแหละครับ คือเงินที่ได้อะมันลดลงเยอะมาก จากก้อนใหญ่ๆเห็นปะ คือมันลดลงแบบเกินครึ่งอะ ทีนี้มันเลยไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ เอามาใส่อย่างเงี้ย คือตอนนี้ผมยังไม่รู้วิธีฟาร์มเลยเว้ย ผมก็เลยไปฟาร์มหิน เพราะว่าผมคิดว่าตัดไม้อะ มันแค่ตัดไม้ไง แล้วก็ไปขายมาได้น้อยนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้วิธีฟาร์มนะ เนี่ยแล้วกว่าจะ เผาเสร็จนะครับ คือแบบใช้เวลามาก กว่าจะหยิบมา กว่าจะไปขุดมา กว่าจะเอาเข้าเครื่องได้นะครับ โอ้โห โคตรเสียเวลา นี่คือแค่หนึ่งคันรถเองนะ ถือว่าน้อยมากนะครับ พอไปขายเท่านั้นแหละ รู้เรื่องเลย หนึ่งพันสามสิบสี่ บาท สุดยอดมาก กว่าผมจะทำเสร็จ คือประมาณเท่าไหร่อะ เกือบสิบนาทีนะครับ แต่ผมก็ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ได้มาที่เมืองนะ ซึ่งครั้งแรกเลยนะที่มา ผมก็ตกใจ เอ้ย มีระเบิดด้วยเว้ย แต่ผมไม่เคยเข้าไง ก็เลยเข้ามาขุดดู จากนั้นเนี่ยก็เอามาขายนะครับ ซึ่งก่อนจะไปแปรรูปนะครับ ผมลอง เอามาตีราคาดูนะว่ามันได้เท่าไหร่ ซึ่งราคาที่ได้เนี่ย หกร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ อ่า ผมก็เลยเอาไปแปรรูปดู ดูที่ว่าราคามันจะเพิ่มมากี่บาท และนี่ก็คือวิธีที่ผมใช้นะครับ ขี่รถไปทิ้งไปเลย บนสายพานเลยนะครับ จากนั้นก็ไป respawn ใหม่ ซึ่งตอนรีเนี่ยออกห่างหน่อยก็ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะติดแบบผม แต่เอาจริงๆมันไม่เป็นไรนะครับ เราเอาเมาส์อะไปชี้ที่จุดเกิดรถนะครับ แล้วก็กดลบรถออกไปก่อน แล้วก็ค่อยเรียกใหม่ก็ได้ แต่เครื่องเราคือมันยังกากอยู่ สุดท้ายมันก็ติดอยู่ดีครับ เราก็ต้องใช้ซิลเนี่ยแทะให้มันก้อนเล็กอยู่ดี จากนั้นพอยัดเครื่องไอ้ยัดหินใส่เครื่องแล้วนะครับ ผมลืมไปว่าผมลืมเอารถมาจอดไว้เสียเวลาหยิบขึ้นรถอีกแล้วครับผม จากนั้นเนี่ยก็เอามาขาย ซึ่งราคาเนี่ยผมตกใจมากเลย แม่งได้ห้าร้อยสิบแปดบาท ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเท่าไหร่หกร้อยกว่าบาท คือก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าผมใช้ซิลเนี่ยเอาหินออกทำให้มันเล็กลงเนี่ยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ซึ่งราคาที่ได้เนี่ยแม่ง drop ลงเว้ยโคตรเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรารู้แหละ จากนั้นเนี่ยก็เลยเปลี่ยนแผนครับไปลองต้นไม้ด้วยดีกว่า น่าจะได้เยอะกว่าหินครับ ผมก็ได้ลองเอามาขายดูครับ คือยังไม่ขายนะ แค่มาดูก่อน ก็คือได้สามร้อยเจ็ดบาทนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ จากนั้นเนี่ยก็เลยลองเอามาแยกส่วนดูนะครับ เผื่อราคามันจะขึ้น ซึ่งขวานที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นเริ่มต้นนะครับ คือเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมีแค่ pickaxe กับสิ่วนะครับที่ซื้อมา อีกสองอย่างเขาให้มาฟรีนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงเพราะว่ามัน damage สูงนะ damage น่าจะประมาณหนึ่งมั้ง กว่าจะสับพังนะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลย จากนั้นเลยมาดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยสามร้อยสิบบาท ก็คือหายไปสี่บาทนะครับ สามบาทดิ จากนั้นเนี่ยผมก็เลยลองอะไรหลายอย่างนะครับ ก็คือลองเอาท่อนไม้ที่เราตัดเนี่ย เอาไว้ใส่รถสิ แล้วก็ลองไปดูดิว่าราคามันจะขึ้นไหม ซึ่งราคาก็เท่าเดิมนะครับ ก็คือแสดงว่าไม่เกี่ยวกับที่เราเอาไว้บนรถ ก็คือแค่เราเอามาในโกดังเนี่ยครับ เท่ากับว่าจะขายทั้งหมดเลยเว้ย จากนั้นผมก็แยกส่วนต่อนะครับ เพื่อที่จะลองอะไรหลายๆอย่างดูนะ จากนั้นพอแยกส่วนเสร็จนะครับ ก็เลยลองมาใช้ขวานดู เฮ้ยไม่ใช่ขวานเลื่อยนะครับ แล้วไม้มันจะแปรรูปนะครับ เป็นไม้ที่สวยงาม จากนั้นก็เลยลองมาดูราคานะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ซึ่งราคาขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับ แค่ท่อนเดียวนะครับ จากนั้นผมก็เลยเออลองแปรรูปให้หมดเลย หลังจากแปรรูปเสร็จนะครับ ก็เลยลองมาดูราคาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปถึง สองพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท ก็คือเกือบห้าเท่าเลยนะครับ คือประมาณสี่เท่านิดๆนะ คือถือแบบงงมากเลย เอ้ยราคาเพิ่มขนาดนี้เหรอ จากนั้นผมก็เลยไม่ไม่รอช้านะครับ ฟาร์มต้นไม้ แล้วก็เอาไปขายเรื่อยๆนะครับ รอบนี้ผมตัดมาหนึ่งต้น เป็นต้นโอ๊กธรรมดานะครับ คือได้เก้าสิบสี่บาท ผมก็เลยหยิบต้นไม้ลงนะ คือตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่ามันขนได้หลายต้นนะ ผมก็เลยขนมาทีละต้นนะครับ จากนั้นก็ไปเอามาเพิ่มอีก แต่รอบเนี้ยผมลองขนขึ้นรถสองต้นครับ เพื่อมันจะขนได้หลายต้นนะ สุดท้ายก็คือได้นะครับ แค่มันเกาะรถแค่นิดเดียวก็คือสามารถขนได้แล้ว เนี่ย แต่ว่าแค่เราอย่าไปชนอะไรก็พอครับ คือมันจะติดเท่านั้นแหละ จากนั้นก็ดูราคานะครับ สามต้นคือ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ ซึ่งไอ้ที่แพงเนี่ยคือต้นสีม่วงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าต้นอะไรนะครับ แต่เรามีต้นโอ๊กธรรมดาเนี่ยสองต้นนะ หลังจากผมใช้เลื่อยแปรรูปไม้เสร็จนะครับ ผมก็เลยได้ลองอะไรบางอย่าง คือผมเห็นคนที่เขาเล่นอยู่เนี่ย เขาเอาของอะลงไปที่เตาเผาตรงนี้เว้ย ก็คือมันจะได้เงินด้วย ก็คือถ้าเรามีของในนี้นะ คือถ้าโยนลงไปก็เท่ากับว่าเราขายของครับ แต่มันต้องหยิบทีละชิ้นไง แต่ไม่เป็นไร คือเราจะขายทีเดียวไง ซึ่งพอมาดูราคานะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ส สี่พันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ก็ประมาณเกือบ สี่จุดห้า เท่านะครับ ถือว่าเยอะมาก จากนั้นเนี่ยผมก็ไปซื้อที่พ่วงนะครับ ซึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถติดตั้งกับรถคันนี้ได้ คือมันจะมีรถแค่กี่คันนะ สองคันมั้งที่สามารถติดตั้งได้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ ผมก็เลยลองซื้อมาใช้ ผมนึกว่ามันสามารถติดตั้งได้ จากนั้นก็ไปซื้อรถอีกคันหนึ่งมา ซึ่งไอ้คันเนี้ยมันเป็นรถขนแร่นะครับ พอซื้อมาใช่ไหม ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันคนละคันกัน ซึ่งไอ้คันที่มันสามารถใช้ได้เนี่ย มันราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งผมไม่มีเงินซื้ออยู่แล้ว จากนั้นครับก็ฟาร์มยาวๆเลยหลังจากตัดเสร็จนะครับ อันนี้ประมาณสี่ต้นมั้ง ซึ่งพอมาขายนะ โอ้โห สุดยอด ได้เยอะมาก แต่เอาจริงๆแล้ว มันไม่ถือว่าเยอะนะครับ แต่ที่ผมบอกเยอะเพราะอะไร เพราะผมใช้อาวุธขั้นหนึ่งอยู่ครับ มันเป็นอาวุธขั้นหนึ่งที่แบบกว่าจะตัดเสร็จคือใช้เวลานานมาก ถ้าอาวุธดีกว่านี้มันจะไวมากครับ แป๊บๆเราได้เงินหมื่นเลยอะ จากนั้นเนี่ยผมก็เลยไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้ออาวุธใหม่นะครับ บอกเลยต้องซื้ออาวุธใหม่ไม่งั้นนี่ชิบหายแน่ ผมเลยซื้อขวานครับจากนั้นเนี่ยก็ได้เอาไปลองใช้นะครับ บอกเลยนะว่าตัดดีกว่าเดิมเยอะมาก คือแบบอันเก่าเทียบไม่ติดเลยอะ อันนี้แค่เลเวลหนึ่งมั้ง อันที่เขาให้ฟรีเลเวลหนึ่งแล้วกันนะ อ่า ส่วนที่ซื้อมาเนี่ยไปเลเวลสองนะครับ ซึ่งคือแบบห่างชั้นกันมากอะ จากนั้นเนี่ยผมก็เลยเริ่มฟาร์มที่จะเก็บเงินไปซื้อเลื่อยต่อนะครับ แต่เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่ซื้อเลื่อยเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะมาบอกนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเวลาที่ใช้ไปนะครับทั้งหมดแปดนาทีกับอีกยี่สิบวิมั้งประมาณนั้น จากนั้นก็ได้ไปซื้อเลื่อยเลยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไวกว่านี้นะ ซึ่งเลื่อยที่ผมซื้อเนี่ย ผมข้ามขั้นเลยนะครับ คือตอนเนี้ยเลเวลหนึ่งใช่ปะ ผมซื้อเลเวลสามมาเลยเว้ย เออ แล้วก็มาใช้เลย ซึ่งบอกเลยนะ คือโคตรดี สามารถเลื่อยต่อใหญ่ได้โดยที่แบบรอบนี้เอามาสามต้นนะครับ ดูดิ ว่ามันจะช้ากว่าหรือไวกว่านะครับ ซึ่งยังไงมันก็ไวกว่าอยู่แล้ว รอบเนี้ยไม่ใช่สามนะครับ สี่ด้วย เดี๋ยวมาเราดูกันครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกเวลานะครับ และผมใช้เวลาไปเจ็ดนาทีนะครับ สี่ต้น ไวกว่าอันเดิมด้วย เยอะมาก แล้วก็ได้เงินมาตั้ง เจ็ดพัน กว่าบาทด้วย ถือว่าสุดยอดมากครับ ต้นไม้สี่ต้น จากนั้นผมก็ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ จนได้เงินนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เอาวะ ซื้อขวานใหม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ขวาน ซื้อเลื่อยใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเลื่อยที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมซื้อ เอาจริงอะผมควรซื้อขวานเว้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อขวานใหม่ จากนั้นเนี่ยก็มาฟาร์มเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมมีเทคนิคใหม่ คือจากประสบการณ์ที่ตัดมาเรื่อยๆนะ คือถ้าเราตัดตรงกลางตอเนี่ย มันจะหลุดออกมาหมดเลยครับ ไอ้ที่ก้านมันยื่นออกมาเนี่ยครับ คือถ้าเราตัดตรงกลางอะ มันจะแตกออกเลยครับ เราไม่ต้องตัดซ้ำ เนี่ยคือตามคลิปเลยครับ ถ้าเราตัดดีๆนะ แต่บางทีอะมันไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นต้นที่มันตัดง่ายๆหน่อยนะ มันถึงจะตัดตรงกลางแล้วมันแตกออก จากนั้นผมก็ฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ จนได้เงินเยอะประมาณเท่าไหร่ สี่หมื่น ห้าหมื่นอะ โอเคครับ สำหรับ อี พี สอง ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ